สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สิเอาแนวทางนะครับในการฉาบปูนมาฝากสำหรับมือใหม่ที่กำลังมองหานะครับ วิธีการฉาบปูน สำหรับคลิปนี้ก็จะมาเบิ่งนะครับในการฉาบปูนนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือเราต้องผสมปูน ผสมในอัตราส่วนปูน 1 กระสอบนะครับ ต่อทราย 12 คุ สิเป็นทรายฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อ น้ำก็ประมาณ 3-4 คุ 5 คุครับ พอผสมเสร็จแล้วเราก็ตักใส่คุนะครับ ตักหิ้วมาเพื่อที่จะขึ้นฉาบนะครับ ในขั้นตอนฉาบของเรานะครับ ก็จะเป็นของผมนะครับ ผมจะขึ้นอยู่สองรอบ รอบแรกก็จะขึ้นให้มันเกือบเต็มนะครับ หรือให้เต็มไปเลยก็ได้แฮ่งดีนะครับ ให้มันเต็มไปเลย แล้วเราก็จั่งเอาสามเหลี่ยมนะครับ มาทาบมาปาดออก อันนี้ก็คือช่วงนี้ก็คือช่วงที่ขึ้นรอบแรกนะครับ ผมก็จะขึ้นให้มันเต็มไปเลย แล้วทีนี้ผมก็จะเอาสามเหลี่ยมหรือเอาเหล็กนะครับ ที่ความยาวขนาดพอดีกกเสา เอาขึ้นมารูดมาปาดปูนออกนะครับ ในขั้นตอนฉาบอันนี้ก็คือฉาบผนังห้องน้ำนะครับ ฉาบผนังห้องน้ำมันก็เป็นฝาบ่ใหญ่ปานใด สำหรับเทคนิคของผม ผมจะขึ้นปูนนะครับ จากเทิงๆ ลงมาข้างล่างนะครับ เพราะว่าหยังบ่ สำหรับของผม ผมถนัดแบบนี้นะครับ ก็คือผมสิได้เฮ็ดเทิงๆ แล้วก่อน แล้วก็แล้วเทิงๆ เสร็จแล้วก็จะได้ลงมาเฮ็ดข้างล่างนะครับ แล้วก็คือขั้นตอนการเสร็จสิ้นนะครับ บางคนก็ขึ้นข้างล่างแล้วจั่งไปขึ้นข้างบนนะครับ ก็แล้วแต่เทคนิคไผเทคนิคมันนะครับ ครับผม ก็หลังจากที่เราขึ้นปูนอิหยังเสร็จแล้วจนมันก้ามแห้งแล้วนะครับ เราก็ได้มาปาดปูนออก พอปาดปูนออกเสร็จก็สิได้มาปั้นหน้านะครับ การปั้นหน้าผมสิปั้นอยู่สองรอบนะครับ ปั้นรอบแรกนะครับ ปั้นรอบแรกก็คือเก็บรายละเอียดนะครับ หม่องใดสูงหม่องใดต่ำ เราก็ปั้นไปลูบไปนะครับ เพื่อที่จะให้มันละเอียดให้มันเรียบที่สุด การปั้นปูน การขึ้นปูน ฉาบปูนนะครับ เป็นงานที่ละเอียดนะครับ เป็นงานที่ค่อนข้างใช้เวลาหลาย พอปั้น พอลงฟองเสร็จแล้วนะครับ เราก็เก็บรายละเอียดตามจุดต่างๆ นะครับ เพื่อที่จะบ่ให้มันเป็นตามดนะครับ ตามช่องลม ตามช่องลม ตามริมเสานะครับ เก็บร่อง เก็บรายละเอียดต่างๆ นะครับ หลังจากข้างบนเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะเอานั่งร้านเอาม้าออกนะครับ เพื่อที่จะมาปั้นปูนข้างล่างนะครับ อย่างละสองรอบนะครับ ที่ผมเฮ็ด ขึ้นปูนสองรอบ ปั้นสองรอบนะครับ ลงฟองอีกสองรอบนะครับ สำหรับการปั้นปูนนะครับ ก็ต้องใช้เวลาจักหน่อยนะครับ ปั้นเพื่อสิได้ บางเทื่อปูนแห้ง บางเทื่อปูนแหลวนะครับ เอาใจยากเป็นลางเทื่อนะครับ สำหรับการฉาบปูน บาดทีนี้พอเฮาปั้นเสร็จแล้ว เฮาก็ได้มาลงฟอง อันนี้ก็คือลงรอบแรกเด้อพี่น้องเด้อ ลงรอบแรก รอบแรกเฮาก็ลูบๆ จนทั่วนะครับ พอทั่วเสร็จแล้วนะครับ ปั้นฟองน้ำให้น้ำออกหมาดๆ เด้อครับ ปั้นฟองน้ำให้น้ำออกหมาดๆ แล้วบาดทีนี้เฮาจั่งมาลูบรอบที่สองนะครับ ก็คือเป็นการอันเสร็จสิ้นนะครับ หลังจากนั้นก็เฮากวาดนะครับ กวาดเอาเม็ดทรายออก เอาเม็ดทรายออกจากผนังนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ที่ชมคลิปนี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสวนหลังบ้านแบบพอเพียงครับพี่น้องครับ คลิปหน้านะครับ พ้อกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ